The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นลูกประธรรมจากเยอรมัน ที่ ดี เอ็ม ซี ครั้งแรกเมื่อปลายปี สองห้าสี่เจ็ด แล้วก็ติดตามชม ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวทุกวันไม่มีเบื่อเลย ลูกชอบฟังคำสอนของคุณครูไม่ใหญ่มาก ฟังแล้วก็นำมาสอนใจตัวเองทุกวัน ลูกรู้สึกว่า ลูกมาเจอหมู่คณะช้าจังเลย ทำให้ต้องขวนขวายในทุกๆบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เรียกว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยทีเดียวค่ะ ลูกเลยทำหน้าที่ผู้นำบุญในเมืองโอเฟนบวกเยอรมนี แดนดินถิ่นเกิดของลูกเป็นคนจังหวัดนครราชสีมา แต่ลูกมีพี่น้องทั้งหมดแปดคน ลูกเป็นคนที่สี่ พ่อลูกชอบดื่มสุรา เมาแล้วก็อาเจียน ลูกเห็นแล้วก็รู้สึกหดหู่ใจมาก พ่อน่ะชอบใช้ พลังหมัดมวยกับแม่ และลูกๆเสมอ อีกทั้งยังมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนอื่นที่แม่ต้องเดือดร้อนไปประกันตัวอยู่เป็นประจำ มีเหตุการณ์หนึ่งที่ลูกจำได้ติดตามไม่เคยลืมก็คือ วันนั้นพ่อดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็ใช้ดาบ เล่มยาวไล่ฟันแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ พวกลูกๆก็วิ่งไล่ตามพ่อไป พวกลูกก็วิ่งไล่ตามพ่อไปเพื่อห้ามไม่ให้พ่อทำร้ายแม่ แต่ขณะที่พ่อวิ่งไล่ฟัน แม่อยู่นั้น แม่เสียจังหวะล้มลง อะไรเกิดขึ้น พ่อจะเงื้อดาบขึ้น ขณะนั้นเอง พี่สาว ก็ได้ใช้กำลังภายใน ทำให้พ่อล้มลงได้ แม่จึงรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดอืม หลังจากนั้นแม่ก็คิดว่าโอ้คืนอยู่กับพ่อคง อืม ไม่ไหวเจอทั้งดาบทั้งหมัดมวยอย่างนี้ก็เลยแยกทางกันตอนนั้นลูกอายุได้เจ็ดขวบ ครอบครัวลูกต้องแยกย้ายกันคนละทิศคนละทางไอ้เพราะน้ำเมาแท้ๆนี่แหละ สำหรับตัวลูกต้องมาอยู่กับยายต้องตื่นแต่เช้า เพื่อนำผักต่างๆที่ยายปลูกนำไปขายที่ตลาด เดินกระเดียดถังผักไปขายเป็นระยะทางสองกิโลเมตรทุกวัน ต่อมาเมื่อลูกเรียนจบป สี่ ลูกก็ได้ทำงานไปเป็น และไปเป็นคนรับใช้หรือผู้จัดการบ้านเงินเดือนเดือนละสองร้อยบาท ซึ่งทุกบาททุกสตางค์ลูกยกให้ยายทั้งหมดทุกเดือนเลย ลูกทำงานเป็นคนรับใช้ได้ประมาณสองปีแม่ก็มารับให้ไปอยู่ด้วยกันที่จังหวัดกาญจนบุรี พอไปทำงานโรงงานน้ำตาลซึ่งมีรายได้ดีกว่า ลูกจะมาอยู่กับแม่ตั้งแต่อายุได้สิบสองปี เมื่อมาอยู่กับแม่ที่กาญจนบุรีลูกก็ได้ยินเสียงคนมามา มาด่าว่า ว่ามาแย่งสามีเขา ลูกก็ไม่ทราบเลยสักนิดว่าว่าเขาว่าคือใครเขาว่าใคร จนเมื่อเขามาว่าบ่อยๆเข้าจึงได้รู้ว่า อ๋อแม่ของลูก ไปเป็นภรรยาน้อย ชีวิตของแม่ก็ถูกรบกวนจากภรรยาหลวงมาก ส่วนพ่อเลี้ยงก็ไม่พอใจที่ภรรยาหลวงทำเช่นนี้ จึงกลับไปทำร้ายภรรยาหลวง ลูกก็รู้สึกอับอายมากที่แม่เป็นภรรยาน้อยเขา จึงหนีเข้ากรุงเทพมาหางานทำ ตอนนั้นอายุได้สิบเจ็ดปี ได้งานเย็บหมวกตำรวจเงินเดือนสองร้อยบาท ในเรื่องงานก็โอเคอยู่นะคะ แต่เวลาทานอาหารพร้อมกับเจ้านายเนี่ยสิคะ ถ้าลูกตักกับข้าวที่เป็นผักกับน้ำซุป ผักกับน้ำซุป ไม่ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าลูกตักไก่สักชิ้น เขาจะถลึงตามองลูก ลูกก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงทำกับฉันได้ แต่ลูกก็อดทนทำงานที่นี่เป็นเวลาถึงสองปี ต่อมาลูกได้งานทำเป็นพนักงานขายสินค้าที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ชีวิตของลูกเริ่มดีขึ้น มีเงินจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น ลูกจึงใช้ชีวิตวัยสาวอย่างซิ่งเต็มที่ หมดเงินไปกับการซื้อเสื้อผ้าดื่มเหล้าก็เทค แต่ถึงแม้ว่าลูกจะซ่าอย่างไรลูกก็ชอบไปวัด เคยเที่ยวเทคจนถึงเช้าแล้วก็ไปตักบาตรต่อก็มี วันหนึ่งลูกก็ได้รับโทรเลขจากที่บ้านว่าแม่น่ะป่วยหนักให้กลับบ้านด่วน เมื่อกลับมาถึงก็เห็นแม่ตัวบวมมากก็ตกใจ พี่กับน้องก็บอกว่าลูกชายภรรยาหลวงแค้นมากจึงมาดักตีแม่ เมื่อแม่สลบก็ลากไปให้รถสิบล้อทับ แต่โชคดีที่มีคนมาช่วยไว้ทัน ลูกทนไม่ไหว จึงขอร้องให้แม่เลิกกับพ่อเลี้ยงเพราะลูกไม่เคยเห็นแม่มีความสุขเลย แม่จึงเลิกกับพ่อเลี้ยงและย้ายไปอยู่กับยายที่จังหวัดสุพรรณบุรี ต่อมาแม่ล้มป่วยด้วยโรคโรคมะเร็งปอดแล้วก็หกล้ม ทำให้แม่น่ะเดินไม่ได้ จึงต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช ในสุดแม่ก็หายป่วยกลับบ้านได้ หลังจากนั้นไม่นานแม่ก็ล้มอีกครั้งหนึ่งทำให้แม่เป็นอัมพาตขยับตัวไม่ได้เลย ส่วนยายก็มองไม่ค่อยจะเห็น ลูกจึงลาออกจากงานที่กรุงเทพ กลับไปดูแลแม่และยาย ทุกเช้าลูกจะล้างหน้าแปรงฟันป้อนข้าวให้แม่จนเสร็จ แล้วก็เตรียมอาหารให้ยาย ตกกลางคืนลูกก็ต้องตื่นมาคลำผ้านุ่งของแม่ตลอด เพราะกลัวว่าท่านจะทำธุระหนักเบาแล้วจะไม่สบายตัว และจะคอยเปลี่ยนผ้าให้ใหม่ โอ้เป็นลูกยอดกตัญญูเลย ลูกดูแลแม่และยายเป็นอย่างดีเป็นเวลาเกือบสองปี ช่วงที่ดูแลแม่นั้นน้ำหนักตัวลูกนะลดลงไปถึงสิบกิโลกรัม วันสุดท้ายแม่ลูกจำได้ว่าเป็นวันมาฆบูชา โอ้โหลูกยอดกตัญญูเลยซึ้งใจจริงลูกเอาไปซื้อดอกไม้มาให้แม่บูชาพระ แล้วก็พาแม่สวดนะโมสามจบ จากนั้นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งแม่ก็จากไปอย่างสงบเมื่ออายุได้ห้าสิบเจ็ดปี หลังจากจัดงานศพให้แม่เรียบร้อยแล้วลูกได้ไปบวชชีพราหมณ์ ถือศีลแปดนั่งสมาธิเอาบุญนี้อุทิศให้แม่เป็นเวลาสามเดือน หลังจากนั้นลูกยังได้กลับมาทำงานอีกครั้ง ทำงานได้สองปีลูกก็เริ่มป่วยด้วย โรคประหลาด คือ จะมีการปวดกระดูกข้อต่อที่กลางอกมาก ปวดจะเป็นไข้ปวดจนร้าวไปทั้งตัว หมอบอกว่าข้อต่อกระดูกอ่อนอักเสบ ลูกทำงานไปด้วยรักษาตัวเองไปด้วย เงินที่เก็บไว้ก็เริ่มหมดเห็นไหมจ๊ะความมีโรคเห็นไหมจ๊ะ ไม่ดีเลย เงินที่เก็บไว้ก็เริ่มหมดเพราะก็จะหาเงินมาได้เกือบตายทีเดียว เพื่อนสนิทจึงแนะนำให้มาทำงานที่เยอรมนี เพื่อจะได้มีเงินพอที่จะรักษาตัวเอง ลูกจึงตกลง แต่ระหว่างรอที่จะเดินทาง ลูกได้มาเจอคุณตาคนหนึ่ง สวดพระคาถา เป่าน้ำมันตรงบริเวณที่ปวดให้สามครั้ง อาการปวดของลูกก็หายขาดตั้งแต่นั้นมา ก่อนมาเยอรมนีค่ะ อืม ปีสองห้าสี่สามลูกอายุได้สามสิบแปดปี นี่กี่ปีแล้วล่ะ หก สี่สิบกว่าแล้วทีนี้ ก็เดินทางมาเยอรมนีเพื่อนสนิทที่แต่งงานมีครอบครัวกับชาวเยอรมัน ก็เห็นลูกอยู่ว่างก็เลยแนะนำให้ลูกรู้จักกับชายชาวเยอรมันคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีอารมณ์เย็นและ รักลูกมาก คงหมายถึงรักตัวลูกมาก ในสุดเราจึงตกลงใจแต่งงานกัน เมื่อเดือนมกราคมสองห้าสี่สี่ มาไม่ถึงปี หลังจากแต่งงานกันแล้ววันหนึ่งลูกก็บอกกับสามีว่า ดาริง ฉัน อยู่ ไม่ได้หรอกนะ ถูกต้องจ้ะ ฉันอยู่โดยไม่ได้ทำบุญไม่ได้หรอก ฉันอยากนิมนต์พระมาทำบุญวันเกิดที่บ้านเหลือเกินนี่ไหมเธอเป็นคนใจบุญ ตอนนั้นสามีเขาก็ไม่ค่อยจะเข้าใจลูกหรอก แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่มาบุญบันดาลให้ลูกได้มาพบกับวัดพุทธสตาบวก จากการแนะนำของเจ้าของร้านที่ลูกไปซื้ออาหาร เห็นไหมขายอาหารไปทำหน้าที่เป็น ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรไปอย่างเงี้ยดีจริงๆเลย ลูกจึงได้นิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านสมดังที่ตั้งใจไว้ ลูกรู้สึกปลื้มใจมากๆค่ะ พร้อมกันนี้ลูกก็ได้ติด ดี เอ็ม ซี ที่บ้านด้วย ในช่วงแรกที่มีการบูชาข้าวพระ ลูกต้องบูชาข้าวพระอยู่ที่บ้านพร้อมกับจอ ดี เอ็ม ซี ถึงสามครั้ง เพราะว่าสามียังไม่อนุญาตให้ลูกไปนอนค้างที่วัด แต่ใจลูกน่ะอยากจะไปบูชาข้าวพระที่วัดมาก ลูกจึง ยื่นคำขาดกับสามีว่า คุณมีทางเลือกสองทางคือข้อแรกคุณต้อง อนุญาตให้ฉันไปนอนที่วัดเพื่อบูชาข้าวพระเดือนละครั้ง ข้อที่สอง ถ้าคุณไม่อนุญาต ให้ฉันไปนอนที่วัด เราก็เลิกกัน ในสุดสามีเขาก็ตกลงนะ บ่อยครั้งที่เขาบอกว่าลูกนะ ลูกดุ คล้ายแม่ของเขาเลย ยายของลูกมีอาชีพขายหมากพลู ขายได้เงินมาเท่าไหร่ตาก็ยึดไปหมด ยายจึงต้องแอบไปต้มเหล้าเถื่อนขาย <laughs> นี่ดูนะจ๊ะว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องรวย เพื่อเก็บเงินซื้อผ้านุ่งสักผืนหนึ่ง ต่อมายายทนความงกและความเจ้าชู้ตาไม่ไหวจึงขอเลิกกับตา แล้วยายก็ตัดสินใจขายบ้านตนเองซึ่งอยู่ในป่าลึกแล้วมาอยู่ในตลาด พร้อมกับปลูกผักขาย หลังจากที่ยายขายบ้านหลังแรกไปแล้วยายก็ไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองอีกเลย ต้องไปอาศัยอยู่กับคนอื่นช่วงท้ายชีวิตยายไปอาศัยอยู่กับน้าและเสียชีวิตเมื่ออายุได้แปดสิบสองปี ในชีวิตมีบ้านของตัวเองได้เพียงหลังเดียว อืม คำถามวิบากกรรมใดทำให้แม่ไม่เคยมีความสุขในการครองเรือนเลย และเกือบเสียชีวิตจากการครองเรือนถึงสองครั้ง ครั้งแรกถูกพ่อไล่ฟันด้วยมีดดาบ ครั้งที่สองถูกลูกชายพ่อเลี้ยงซ้อมแล้วก็ลากไปให้รถสิบล้อทับ แล้วก็รอดมาได้เพราะบุญใดคะ แม่เสียชีวิตแล้วไปอยู่ภพภูมิใดลูกได้บวชชีพราหมณ์ถือศีลแปดนั่งสมาธิ เป็นเวลาสามเดือนโดยที่ให้แม่แม่ได้รับบุญนี้ไหมคะ สุดยอดลูกกตัญญูเลย อีกทั้งบุญที่ลูกสร้างพระธรรมกายให้แม่และทุกๆบุญที่ลูกอุทิศให้ท่านได้รับไหมคะ ถ้าได้รับแล้วท่านเป็นอย่างไรบ้างและมีข้อความฝากมาถึงลูกบ้างไหมคะ แม่และยายเคยสร้างบุญมาอย่างไรจึงทำให้ลูก ได้ลาออกจากงานมาดูแลท่านทั้งสองอย่างดี และลูกจะได้อานิสงส์นี้อย่างไรคะ พอลูกดื่มสุรามาเกือบตลอดชีวิตต่อมาท่านมีโอกาสบวชพระในช่วง บั้นปลายชีวิตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ยังอยู่ บุญที่ท่านบวชพระนี้จะสามารถตัดรอนวิบากกรรมได้มากน้อยแค่ไหน ท่านเคยสร้างบุญมากับหมู่คณะมาบ้างหรือไม่ บุพกรรมใดที่ทำให้ยางลูกหลังจากขายบ้านหลังแรกไปแล้วก็ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองอีกเลย ต้องไปอาศัยอยู่กับคนอื่นยายตายแล้วเป็นไหนมีข้อความอะไรฝากมาถึงลูกบ้างไหมคะ บุพกรรมใดทำให้ลูกต้องมาเกิดในครอบครัวที่แตกแยก ไม่ได้ร่ำเรียนสูงๆอีกทั้งครอบครัวก็ยากจนมากอาหารการกินก็สุดแสนจะลำบาก เป็นเวลาถึงสิบแปดปี ลูกจะแก้ไขวิบากกรรมนี้อย่างไรคะ บุพกรรมใดลูกจึงป่วยด้วยโรคประหลาดหมอบอกว่าข้อต่อกระดูกอ่อนอักเสบ มีอาการปวดร้าวไปหมดทั้งตัว เป็นเพราะบุญใดจึงหายได้ หรือว่าเพราะมันมีคุณตามาเป่าน้ำมันให้คะ โดยบุญใดทำให้ชีวิตลูกพลิกผันเมื่ออายุสามสิบแปดปี ได้มาทำงานที่เยอรมนีทำให้มีชีวิตที่ดีมีความสุข แล้วก็ได้มาเจอหมู่คณะ ลูกรักในการทำบุญและเป็นผู้นำบุญมาก มันต้องอย่างนี้ลูก ทำอย่างไรลูกจึงจะมีปัจจัยมาทำบุญมากๆและได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะตั้งแต่ยังเยาว์วัยคะ บุพกรรมใดๆลูกต้องมาทำงานเป็นคนรับใช้โดยทำครั้งแรกตอนจบป สี่ ต่อมาเมื่อมาอยู่เยอรมนีลูกก็ยังต้องทำงานหนักทั้งขัดทั้งถู รับจ้างทำความสะอาดบ้านในฝรั่งจนถึงทุกวันนี้ แล้วลูกจะต้องแก้ไขวิบากกรรมนี้อย่างไรคะ นี่นางพยาบาลบ้าน ลูกเคยอธิษฐานว่าอยากมีบ้านหลังใหญ่ขึ้น เพื่อจะใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม แล้วต่อมาลูกก็ได้เจอบ้านหลังหนึ่งที่มีความเหมาะสมมาก ลูกและสามีจะย้ายเข้าไปในเดือนกันยายนสี่เก้านี้ โอ้ดีจัง บ้านหลังนี้ลูกตั้งใจว่าจะใช้รวมคนมาปฏิบัติธรรมประมาณสามสิบคน สิ่งที่ลูกและหมู่คณะตั้งใจว่าจะสำเร็จไหมคะ โอ้โหเธอตั้งใจดีจังเลยนะตั้งใจสร้างบารมีสุดยอดเลยนี่ หลับตาฝันมันตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า แม่ ไม่มีความสุขในชีวิตของการครองเรือนเลย และเกือบเสียชีวิตถึงสองครั้งครั้งแรก ถูกพ่อไล่ฟันด้วยมีดดาบ ครั้งที่สองถูกลูกชายพ่อเลี้ยงซ้อม แล้วลากไปให้รถสิบล้อทับแต่รอดมาได้เพราะ กรรมในอดีตสมัยที่เป็นผู้ชายเจ้าชู้น่ะมีภรรยามาก ชอบทุบตีทำร้ายภรรยา ภาพของพ่อที่ทำกับแม่ก็คือภาพในอดีตของแม่ที่ทำดังนี้กับภรรยาของตนในอดีตจ้า ชาติมาก็เลยมาเกิดเป็นผู้หญิงแล้วก็ต้องมาเป็นภรรยาน้อยหลายชาติ แต่บางชาติก็เป็นภรรยาหลวง แต่มีสามีเจ้าชู้ จึงได้ใช้คนไปทำร้ายภรรยาน้อยจนบาดเจ็บคล้ายที่ตัวโดนในชาตินี้บ้าง คือถูกลูกชายพ่อเลี้ยงทำร้าย แต่รอดมาได้เพราะกรรมที่เลี้ยงดูบิดามารดาบุญที่เลี้ยงดูบิดามารดา กับในชาตินั้นก็ไม่ได้ทำให้เขาถึงตายจ้ะ แม่ตายแล้วก็ไปเป็นอากาศเทวาด้วยบุญที่ลูก แนะนำให้แม่ระลึกนึกถึงบุญกุศลและคุณพระรัตนตรัย อีกทั้งได้บวชเป็นชีพราหมณ์ถือศีลแปดนั่งสมาธิเป็นเวลาสามเดือน แล้วก็ได้รับบุญทุกบุญแล้วรวมทั้งบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัวด้วย จึงทำให้ท่านมีทิพยสมบัติมากขึ้นจ้ะ ท่านซาบซึ้งใจลูกมากได้ฝากขอบคุณลูก ฝากขอบคุณลูกมากที่ทำให้ท่านได้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ได้รับบุญทุกอย่างมีความสุขสบายดีจ้า ลูกได้ลาออกจากงานมาดูแลแม่และยายเพราะบุญเลี้ยงดูบิดามารดาของแม่และยายมาส่งผล ทำให้ได้ตัวลูกมาดูแลท่านกอบกับลูกก็มีความกตัญญูกตเวทีด้วยจ้ะ อานิสงส์ที่ลูกจะได้รับโดยย่อคือ ลูกจะมีชีวิตที่ไม่ตกต่ำ จะมีคนมาคอยดูแลช่วยเหลือลูกเช่นเดียวกับที่ลูกได้มาดูแลแม่และยายจ้ะ ยายของลูกภายหลังจะขายบ้านหลังแรกแล้วก็ไม่มีบ้านเป็นของตนเองอีกเลย ต้องไปอาศัยผู้อื่นอยู่เพราะ ทำทานในอดีตมันน้อยจึงทำให้ไม่สามารถ รักษาบ้านหลังแรกได้รวมทั้งต้องไปอาศัยผู้อื่นอยู่ ไม่มีบุญรองรับที่จะทำให้มีบ้านเป็นของตนเองจ้ะ ยายตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับล่างในช่วงแรก ต่อมาเมื่อได้รับบุญอุทิศที่ไปให้ก็แต่ซึ่งยังไม่มากนักจึงทำให้ท่านแม้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ก็ยังดีไม่มากนักจ้ะ ตอนนี้ท่านอยากได้บุญเพิ่มขึ้นอีกเพื่อที่ท่าน จะได้พ้นจากสภาพตรงนี้ท่านอยากจะพ้นมากเลย พองลูกดื่มสุรามาเกือบตลอดชีวิตต่อมาได้อุปสมบทเป็นพระมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ บุญที่บวชพระในคราวนี้จะได้มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับท่านแล้วแหละ คือถ้าท่านบวชอาศัยผ้าเหลืองเพราะไม่มีทางไปทำมาหากินเลี้ยงชีพ เลี้ยงชีวิต บุญก็ได้ไม่มากเพียงพอที่จะไปตัดรอนวิบากกรรมดื่มสุรา ถ้าถ้าแต่ถ้าบวชแล้วตั้งใจเป็นพระแท้ ได้บำเพ็ญสมณธรรมอย่างเต็มที่ นั่นแหละจึงจะสามารถปิดอบายไม่ให้ไปมหานรกได้ในชาตินี้จ้ะ เพราะฉะนั้นลูกควรจะไปบอกท่านนะจ๊ะ ว่าบวชแล้วต้องบำเพ็ญสมณธรรม ท่านเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาบ้างแบบกองเสบียง แต่พลัดจากหมู่คณะมานานหลายกัปแล้ว กัปคือ ระยะเวลาที่โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไป หลายกัปคือหลายครั้งที่โลกเป็นอย่างนี้ มีสายบุญเบาบางมากดังนั้นชาตินี้ให้ท่านตั้งใจนั่งสมาธิให้เห็นพระในตัวให้ได้นะจ๊ะ ลูกต้องมาเกิดในครอบครัวที่แตกแยกเพราะเศษกรรมกายมีเจ้าชู้ในอดีตสมัยที่ลูกได้เกิดเป็นผู้ชาย ส่งผลจ้ะ ที่ลูกไม่ได้เรียนสูงเพราะ ขาดบุญสนับสนุนการศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรมจ้ะ นี่ ครอบครัวยากจนลำบากอาหารการกินขาดตะคัดเป็นเวลาสิบแปดปีเพราะ กรรมตระหนี่ในอดีตในหลายชาติมารวมส่งผลจ้ะ จะแก้ไขให้สร้างบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้กรรมตระหนี่ได้ช่องมาตัดรอน ชีวิตให้ลำบาก ได้จ้ะ อีกทั้งตอธิษฐานให้พ้นจากวิบากกรรมดังกล่าวนี้ด้วย หมอบอกว่าลูกป่วยเป็นโรคข้อต่อกระดูกอ่อนอักเสบมีอาการปวดร้าวไปทั้งตัวเพราะ กรรมในอดีตที่เคยไปกระทืบยอดอก ตึบไปตึบยอดอกของคู่อริจะทำให้กระดูกอ่อนเขาอักเสบในชาติที่ลูกเป็นผู้ชายจ้ะ หายได้เพราะหมดกรรมพอดี ไม่ว่าจะมีใครเป่าน้ำมันหรือไม่เป่าก็ตามก็หายเองได้จ้ะ เมื่อลูกอายุได้สามสิบแปดปีเนี่ยมาทำงานที่เยอรมัน ทำให้ชีวิตดีมีความสุขและได้มาเจอหมู่คณะพระ บุญที่เคยทำมากับหมู่คณะในอดีตและได้อธิษฐานจิตว่า ขอให้ได้มีส่วนในการสนับสนุนเผยแผ่พุทธศาสนาไปให้กว้างไกลและได้มาเป็นผู้นำบุญ ได้มาส่งผลจ้ะ นี่อธิษฐานจิตมาข้ามชาติ โลกรักในการทำบุญและเป็นผู้นำบุญมากอีกทั้งอยากมาสร้างบารมีกับหมู่คณะตั้งแต่ยังเยาว์วัยนั้น โดยจะต้องสั่งสมบุญทั้งบุญทั้งทานศีลภาวนามากๆและสม่ำเสมอ แล้วอธิษฐานจิตกำกับเอาไว้ทุกครั้งจ้ะ ก็จะสมปรารถนา ลูกต้องมาทำงานเป็นคนรับใช้หรือผู้จัดการบ้าน ตั้งแต่ป สี่จะมาอยู่เยอรมันเพราะในอดีตในในอดีตชาติชาติหนึ่ง ลูกก็ได้เป็นเจ้าภาพมาวัด ได้ใช้พระที่วัดได้หยิบของ และใช้ท่านทำในหลายเรื่องในความคุ้นเคย เพราะตนเองถือถือว่าเป็นอุปถากท่านไม่ต้องฟังให้ดีนะจ๊ะ ใครๆถือว่าเป็นอุปถากท่าน ดูแลท่าน เลยมีมานะทิฏฐิ คิดว่าตนเองเนี่ยมีบุญคุณกับท่าน ซึ่ง ท่านจะต้องทำตามในสิ่งที่ ฉันบอกเท่านั้น โดยมานะทิฏฐินี้แหละจึงทำให้ ต้องมาเป็นผู้จัดการบ้าน มาเป็นคนรับใช้จ้ะ แต่ถ้าท่าน พระพุทธบุตรรู้สึกยินดีเต็มใจ จะทำให้ และเจ้าภาพก็ไม่ได้มีมานะทิฏฐิดังที่ได้กล่าวมาแล้ว อย่างนี้ไม่เป็นไร อ่าโล่งอกไป วิธีแก้ไขก็ต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีทิฏฐิมานะ ทำบุญก็เอาแต่บุญอย่าไปเอาคุณ และอย่าไปคิดว่าท่านต้องมารับใช้เรา อีกท่านต้องสั่งสมบุญให้มากๆและอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้จ้ะ เรื่องนี้สำคัญนะจ๊ะ เราตั้งใจอธิษฐานให้มีบ้านหลังใหญ่ไปใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมอย่างน้อยให้ได้สามสิบคน และลูกก็ได้เจอบ้านดังกล่าว สิ่งที่ลูกและหมู่คณะตั้งใจไว้ดีๆก็จะสำเร็จจ้ะ ขอเพียงว่าอย่าทะเลาะกันนั้น ปรึกษาหารือกันได้แต่อย่าปรึกษาหาเรื่อง ให้ทุกคนตั้งใจสั่งสมบุญทุกบุญแล้วก็นั่งสมาธิให้มากๆจ้ะ ใจจะได้ใสๆ ชาตินี้มาเจอกันแล้วให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิต ตามติดไปดูสิบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.